ครับสวัสดีครับก็เป็นยังไงบ้างครับช่วงเรียนออนไลน์เมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาตอนนี้นะครับเข้าสู่ในช่วงสัปดาห์ที่สามแล้วนะครับคุณครูนะครับก็ได้เตรียมเนื้อหาไว้ให้นักเรียนนะครับรับชมแล้วอย่าลืมนะครับสัปดาห์ที่สามนี้ให้นักเรียนทำงานลงสมุดนะครับสมุดก็ถ้าใครยังไม่ได้รับสมุดไปหรือว่า สมุดไม่พอ คุณครูอนุญาตให้ใช้สมุดเล่มเดิมได้นะสมุดวิชาอะไรก็ได้นะนักเรียนที่มีหน้าว่างนะครับเหลือในแต่ละรายวิชาเขียนวันที่เขียนชื่อวิชาแล้วก็วันที่นักเรียนนะครับเรียนเสร็จแล้วก็ทำงานท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนี้คุณครูจะมีการบ้านนะครับให้นักเรียนนะครับทำเป็นคำถามนะครับเป็นโจทย์ปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการทำงานครั้งนี้นะครับก็ยังนับเป็นคะแนนอยู่นักเรียนนะครับที่ยังไม่ได้ส่งงานเก่าๆหรืองานเดิมๆนะครับให้นักเรียนนะครับตามไปโพสต์ส่งนะครับคุณครูนะครับจะเช็คชื่อให้อีกทีนึงครับในช่วงวันเสาร์อาทิตย์จันทร์นี้นะครับนักเรียนตามไปส่งนะครับในแต่ละอันที่ยังไม่ได้ส่งสำหรับวันนี้คลิปจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยอย่าลืมนะครับว่าท้ายคลิปมีการบ้านนะครับนักเรียนดูให้จบนะครับแล้วก็หยุดวิดีโอไว้เพื่อดูคำถามของครูนะครับก็ไปเขียนลงสมุด นะครับเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาใต้โพสต์ Facebook กลุ่มเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดี
สวัสดีค่ะนักเรียนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาไทยสวยใสไปถึงจักรวาลกับคุณครูนินะคะวันนี้คุณครูนิจะมาสอนนักเรียนเรื่องการผันวรรณยุกต์ค่ะนักเรียนค่ะจุดประสงค์ของการเรียนเรื่องนี้ก็คือคุณครูนินะคะต้องการจะให้นักเรียนผันวรรณยุกต์ได้อย่างถูกต้องนะคะนักเรียนค่ะเรื่องนี้ค่อนข้างจะยากนิดนึงแต่คุณครูนิเชื่อว่าถ้านักเรียนตั้งใจเรียนนักเรียนไปได้สวยแน่ๆค่ะนักเรียนค่ะเรื่องการผันวรรณยุกต์นะคะก็คือการออกเสียงที่เปลี่ยนไปตามเสียงของพยัญชนะและเสียงของวรรณยุกต์นะคะซึ่งบางคำมีรูปและเสียงกับวรรณยุกต์เนี่ยไม่ตรงกันนะคะ อ่ะไปดูอย่างแรกเลยค่ะนักเรียนการผันวรรณยุกต์อักษรกลางแต่ก่อนที่เราจะไปผันมาทบทวนกันก่อนค่ะนักเรียนค่ะอักษรกลางมีกี่ตัวเอ่ยระหว่างเก้าตัวกับเก้าตัวตอบค่ะ เก้าตัวค่ะ <laughs> นะคะอักษรกลางมีทั้งหมดเก้าตัวนะคะนักเรียนเราจำว่าอะไรเอ่ยเราจำว่าไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งนะคะได้แก่ตัวกอไก่จอจานดอเด็กตอเต่าดอชดาตอประตักบอใบไม้ปอปลาและออ่างค่ะนะคะ นักเรียนค่ะคำใดก็แล้วแต่ที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางนะคะนักเรียนฟังดีๆนะคะคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางจะผันเสียงวรรณยุกต์ได้ห้าเสียงนะคะก็คือได้เสียงสามัญเอกโท ตรี และจัตวาครบทั้งห้าเสียงนะคะ ค่ะนักเรียนค่ะเราไปดูตัวอย่างของการผันเสียงวรรณยุกต์ในอักษรกลางกันดีกว่าค่ะคำแรกคำว่ากานะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าคำว่ากา มีพยัญชนะต้นคือตัวกอไก่ เพราะฉะนั้นคำว่ากาต้องผันได้ห้าเสียงค่ะ ไปดูกันค่ะ กา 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 ใช่ไหมคะ กา คือเสียงสามัญ กา คือเสียงเอก กา คือเสียงโท กา คือเสียงตรี กา คือเสียงจัตวาค่ะ ต่อไปคำที่สองนะคะคำว่าปู ปอปลา เป็นพยัญชนะต้นปอปลาอยู่ในอักษรกลาง เพราะฉะนั้นผันได้ห้าเสียงค่ะ ไปค่ะ ปู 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 นะคะ ปูเป็นเสียงสามัญนะคะ ปูเป็นเสียงเอกนะคะ ปูเป็นเสียงโท ปูเป็นเสียงตรี และปูเป็นเสียงจัตวาค่ะ ต่อไปคำที่สามคำว่าบานค่ะนักเรียน พยัญชนะต้นของคำว่าบานคือตัวบอใบไม้ บอใบไม้อยู่ในอักษรกลางผันได้ห้าเสียงค่ะนักเรียน ไปค่ะ บาน บาน บ้าน บาน บาน ใช่ไหมคะ บานคือเสียงสามัญ บานเสียงเอก บ้านเสียงโท บ้านเสียงตรี บานเสียงจัตวาค่ะ ต่อไปคำที่สี่คำว่าดวง นักเรียนขาผันไปพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ดวง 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 นะคะ ดวงคือเสียงสามัญ ดวงคือเสียงเอก ดวงคือเสียงโท ดวงคือเสียงตรี ดวงคือเสียงจัตวาค่ะ ต่อไปนะคะคำที่ห้าคำว่าตามค่ะนักเรียน เห็นไหมคะคำว่าตามขึ้นต้นด้วยตัวต่อเต่าเป็นพยัญชนะต้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำว่าตามจะผันได้ห้าเสียงค่ะนักเรียน ไปดูกันเลยค่ะ ตาม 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 เป็นเสียงสามัญนะคะ ตาม เป็นเสียงเอก ตาม เป็นเสียงโท ตาม เป็นเสียงตรี และตาม เป็นเสียงจัตวาค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนค่ะคือการผันวรรณยุกต์อักษรสูงค่ะ นักเรียนจำได้หรือเปล่าคะว่าพยัญชนะที่จัดว่าเป็นอักษรสูงมีกี่ตัวและมีอะไรบ้างและจำว่ายังไงนะคะอ่ะไปดูกันดีกว่า อักษรสูงมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวนะคะ ได้แก่ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ทอสันฐาน ถอถุง ผอพึ่ง ฝอฝา สอเสือ สอสอฤษี สอศาลา และหอหีบค่ะ เราจำว่าอะไรคะนักเรียนจำว่าผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันศึกษาฐานขวดค่ะนักเรียน นักเรียนคะคำใดก็แล้วแต่ที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูงนะคะ เราจะผันเสียงวรรณยุกต์ได้ทั้งหมดสามเสียงนะคะ คือเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวาค่ะ แต่แต่เวลาผันให้เราเริ่มที่เสียงจัตวานะคะ นักเรียนค่ะะ ไปดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ นะคะ นักเรียนค่ะการผันอักษรสูงเนี่ยอักษรสูงจะไม่มีเสียงสามัญและไม่มีเสียงตรีคุณครูนี้เลยใส่เครื่องหมายขีดเอาไว้นะคะและเวลาผันเราต้องเริ่มที่เสียงสุดท้ายก่อนคือเสียงจัตวาก่อนแล้วค่อยมาเสียงเอกแล้วค่อยมาเสียงโทนะคะนักเรียนค่ะดูคำแรกค่ะคำว่าสานะคะนักเรียนออกเสียงตามคุณครูนะคะเริ่มต้นที่เสียงจัตวามาเอกแล้วก็โทนะคะหนึ่งสองสาม สา สา ซาอีกครั้งนะคะ สา สา ซา สาเนี่ยนักเรียนเป็นเสียงจัตวาสาเป็นเสียงเอกและซาเป็นเสียงโทนะคะต่อไปคำที่สองคำว่าถู เริ่มที่เสียงจัตวาเอกแล้วก็โทนะคะเริ่มค่ะถู ถู ทูนะคะถูเป็นเสียงจัตวาถูเป็นเสียงเอกทูเป็นเสียงโทค่ะต่อไปคำที่สามนะคะคำว่าไผ่ค่ะออกเสียงตามคุณครูค่ะหนึ่งสองสามไผ่ ไผ่ ไผ่ ไผ่เป็นเสียงจัตวาค่ะนักเรียนไผ่เป็นเสียงเอกและไพ่เป็นเสียงโทค่ะนะคะต่อไปคำที่สี่ค่ะคำว่าหิวค่ะนักเรียนเริ่มที่เสียงจัตวาก่อนนะคะหนึ่งสองสามหิว หิว หิวหิวเป็นเสียงจัตวาหิวเป็นเสียงเอกหิวเป็นเสียงโทค่ะนักเรียน นะคะต่อไปข้อที่สี่ค่ะคำว่าของค่ะเริ่มผันเสียงพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสามของของ คองนะคะของเนี่ยเป็นเสียงจัตวาของเป็นเสียงเอกและค่องเป็นเสียงโทค่ะนักเรียนค่ะต่อไปนะคะนักเรียนค่ะคือการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำนะคะนักเรียนจำได้หรือเปล่าคะว่าอักษรต่ำมีกี่แบบแต่ละแบบมีกี่ตัวและเราจำกันว่ายังไงถ้าจำไม่ได้ไปทบทวนกันเลยค่ะอักษรต่ำนะคะนักเรียนจะแบ่งออกเป็นสองแบบด้วยกันค่ะแบบแรกคือต่ำคู่ใช่ไหมคะและแบบที่สองคือต่ำเดี่ยวนะคะต่ำคู่เนี่ยมีทั้งหมดสิบสี่ตัวนะคะได้แก่พอพานพอสำเภาคอควายคอคนคอระฆังฟอฟันทอนางมนโททอผู้เฒ่าทอทหารทอธง นะคะซอโซ่ชอช้างชอกระเชอและฮอนกฮูกค่ะเราจำว่าพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อนะคะและอักษรต่ำเดี่ยวนะคะมีทั้งหมดสิบตัวค่ะนักเรียนก็คืององูยอหญิงยอยักษ์นอหนูนอเนนรอเรือวอแหวนมอม้าลอลิงและลอจุฬาค่ะเราจำกันว่างูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกใช่ไหมคะเอาละค่ะนักเรียนค่ะ ฟังดีๆคำใดก็แล้วแต่นะคะที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำนะคะเราจะผันเสียงได้ทั้งหมดสามเสียงค่ะนักเรียนได้แก่เสียงสามัญโทแล้วก็ตรีค่ะสามัญโทตรีนะคะเอกกับจัตวาจะไม่มีนะคะเอาละค่ะนักเรียนค่ะไปดูตัวอย่างกันดีกว่านะคะ อ่านักเรียนดูนะคะคำว่านานะคะในข้อที่หนึ่งคำว่านาเนี่ยผันเป็นสามเสียงได้ดังนี้ค่ะออกเสียงตามคุณครูก่อนนะคะนา นา แล้วก็นาค่ะนา นา นา คำว่านานะคะเป็นเสียงสามัญค่ะคำว่าหน้านะนักเรียนค่ะเป็นไม้เอกก็จริงนะแต่ออกเสียงเป็นเสียงโทนะคะวรรณยุกต์เอกออกเสียงเป็นเสียงโทนะคะแล้วก็คำว่านานะคะนักเรียนค่ะใช้วรรณยุกต์รูปโทก็จริงแต่ออกเสียงเป็นเสียงตรีนะคะเพราะฉะนั้นอักษรต่ำนะคะนักเรียนใช้ไม้เอกใช้รูปเอกแต่ออกเสียงเป็นเสียงโท ส่วนคำใดที่ใช้รูปโทหรือไม้โทเนี่ยก็จะออกเสียงเป็นเสียงตรีค่ะอ่ะต่อไปคำว่ารองค่ะนักเรียนเราผ่านดังนี้ค่ะรองร่องร้องนะคะ คำว่ารองนะเป็นเสียงสามัญค่ะนักเรียนร่องใช้ไม้เอกก็จริงนะคะแต่เป็นเสียงโทส่วนคำว่าร้องใช้ไม้โทแต่เป็นเสียงตรีวรรณยุกต์เอกออกเสียงเป็นเสียงโทวรรณยุกต์โทเป็นเสียงตรีค่ะต่อไปนะคะคำว่ามวลค่ะผันพร้อมคุณครูค่ะมวลมวล ม้วนมวลเสียงสามัญม้วน นะคะเสียงโท ม้วนเป็นเสียงตรีนะคะต่อไปคำว่าช้างค่ะนักเรียนผันพร้อมคุณครูค่ะช้างช้างช้างนะคะช้างเป็นเสียงสามัญนะคะช้างเป็นเสียงโทและช้างเป็นเสียงตรีนะคะต่อไปคำว่าลวงค่ะนักเรียนผันพร้อมคุณครูค่ะลวงลวงล้วงนะคะลวงเป็นเสียงสามัญค่ะล่วงเป็นเสียงโทและล้วงเป็นเสียงตรีค่ะนักเรียน พอได้ใช่ไหมคะเอาละค่ะนักเรียนค่ะไปทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะ แบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อใดผันเสียงวรรณยุกต์ได้ครบห้าเสียง นักเรียนฟังคุณครูคำที่สามารถผันเสียงวรรณยุกต์ให้ได้ครบห้าเสียงคือคำที่ขึ้นต้นด้วยอักษรกลางค่ะ นักเรียนค่ะคำไหนเป็นอักษรกลางนักเรียนวงเลยนะคะกอไก่คำว่ากลอง ขอไข่คำว่าผอง คอควายคำว่ารอง และงองูคำว่าฟองค่ะ ทำได้หรือเปล่าคะให้ดูที่พยัญชนะต้นนะคะ เฉลยข้อ กอไก่คำว่ากลองค่ะนักเรียนค่ะ เพราะว่ากอไก่เห็นไหมคะนักเรียนเป็นเป็นอักษรอะไรอักษรกลางค่ะ ผ่านห้าเสียงพร้อมคุณครูค่ะหนึ่งสองสามกลอง กลอง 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 กล่องค่ะ ส่วนข้อขอไข่คอควายและงองูผันได้คำละสามเสียงค่ะอ่ะไปดูขอไข่ก่อนเราผันว่าผองพองพองนะคะงองคอควายค่ะ รอง ร่อง ร้อง และงองูค่ะนักเรียนฟอง ฟอง ฟ้องนะคะ ค่ะข้อสองนะคะนักเรียนค่ะข้อใดผันได้ไม่ครบห้าเสียงนะคะคำที่ผันได้ไม่ครบห้าเสียงคือคำที่ไม่ได้ขึ้นต้นด้วยอักษรกลางนั่นเองค่ะกอไก่เอียงขอไข่เลียงคอควายเจียงและงองูเตียงค่ะคำไหนที่พยัญชนะต้นไม่ใช่อักษรกลางนักเรียนวงเลยค่ะเฉลยข้อ ขอไข่ค่ะเลียงคำว่าเลียงผันได้สามเสียงนะคะเพราะว่าลอลิงเป็นอักษรต่ำใช่ไหมคะผันได้สามเสียงดังนี้ค่ะเลียงเลี้ยงเลี้ยงค่ะสามเสียงเท่านั้นส่วนข้อกอไก่ห้าเสียงครบเลยค่ะเอียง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 ค่ะข้อคอควายค่ะนักเรียนเจียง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 นะคะส่วนข้ององูค่ะเตียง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 ค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะคำใดผันได้สามเสียงคำที่ผันได้สามเสียงคือคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูงและอักษรต่ำนะคะโอเคค่ะนักเรียนดูช้อยกอไก่คำว่าจวงค่ะ ขอไข่คำว่าตวงค่ะคอควายคำว่าหวงค่ะและงองูคำว่า ปวงค่ะเอาละค่ะตอบข้อไหนดีคะติ๊กตักติ๊กตักเฉลยข้อ คอควายค่ะคำว่าห่วงค่ะหอหีบเป็นอักษรสูงผันได้สามเสียงนะคะนักเรียนค่ะอาผันพร้อมคุณครูค่ะหวงห่วงห่วงนะคะส่วนข้อกอไก่ขอไข่และงองูขึ้นต้นด้วยอักษรกลางคือจอจานต่อเต่าและปอปลาค่ะคำว่าจวงผันได้ห้าเสียงผันพร้อมคุณครูค่ะจวง จวง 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 จวงนะคะ ส่วนข้อ ขอไข่นะคะนักเรียนก็ห้าเสียงเหมือนกันค่ะ ตวง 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 ข้ององูก็ห้าเสียงค่ะ ปวง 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 ปวงค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ข้อใดผันเสียงได้มากกว่าสามเสียง คำที่ผันได้มากกว่าสามเสียงคือคำที่ขึ้นต้นด้วยอักษรกลางนั่นเองค่ะอ่ะกอไก่คำว่ามัว ขอไข่คำว่ารัว คอควายคำว่าหัว และงองูคำว่าตัวค่ะ ได้คำตอบหรือยังคะ เฉลยกันนะคะ นักเรียนค่ะ พร้อมไหมคะ ไปค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้ององูค่ะ คำว่าตัว คำว่าตัวพยัญชนะต้นเป็นตัวต่อเต่าคืออักษรกลางผันได้ห้าเสียงค่ะ ตัว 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 ส่วนข้ออื่นนะคะ ผันได้แค่สามเสียงนะคะ อย่างข้อกอไก่เนี่ยมอม้า เป็นอักษรต่ำนะคะ ผันได้สามเสียงค่ะ ผันพร้อมกันค่ะ มัว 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 นะคะ ส่วนขอไข่รอเรือก็เป็นอักษรต่ำผันได้สามเสียงค่ะ รัว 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 นะคะ ส่วนข้อคอควายค่ะ คำว่าหัวนะคะ คำว่าหัวเนี่ยเป็นอักษร สูงค่ะ ก็ผันได้สามเสียงค่ะ อ่ะ ผันพร้อมกัน หัว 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 นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ห้า ข้อใดผันเสียงวรรณยุกต์ผิดค่ะ กอไก่ งาม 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 โอ้โห งองูผันได้ห้าเสียงเลยเหรอคะ ขอไข่ กาว กาว ก้าว ก้าว กาว นะคะ กอไก่ผันได้ครบห้าเสียงหรือเปล่าเอ่ย คอควาย แผน แผ่น แพ่น อ่ะ พอพึ่งผันได้สามเสียงไหมนะ หรืององู แมน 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 มอมาเนี่ยผันได้สามเสียงหรือเปล่านะ เอาละค่ะนักเรียนค่ะ ข้อที่ผันเสียงวรรณยุกต์ผิดคือข้อ ติ๊งติ๊ง กอไก่ค่ะ งาม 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 ผิดนะคะ ไม่มีในโลกใบนี้นักเรียนค่ะ คำว่างามเนี่ยขึ้นต้นด้วยตัวงองู แล้วงองูเป็นอักษรต่ำผันได้เพียงสามเสียงเท่านั้นนะคะ คืองาม งาม และงาม ก็คือสาม สามคำแรกค่ะ งาม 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 ส่วนงามที่มีไม้ตรีกับงามที่มีไม้จัตวาเนี่ยไม่มีในโลกใบนี้นะคะ นักเรียนคะ ส่วนข้อกอกะขอไข่นะคะ คำว่ากาวเนี่ยกอไก่เป็นพยัญชนะต้นที่อยู่ในอักษรกลางผันได้ห้าเสียงถูกต้องนะคะ อ่ะ ข้อคอควายแผนแผ่นแผ่น คำว่าแผนเนี่ยผอพึ่ง เป็นอักษรสูงนะคะแล้วก็ผันได้สามเสียงถูกต้องแล้วค่ะนะคะงองูคำว่าแมนมอม้าเป็นอักษรต่ำผันได้สามเสียงคือแมนแม่นแมนถูกต้องแล้วนะคะข้อที่ผิดคือข้อกอไก่ค่ะ ต่อไปข้อที่หกนะคะข้อใดผันเสียงวรรณยุกต์ถูกต้องกอไก่รางหรางร่างร้างหรางอ่ะขอไข่ถองถ่องท่อง คอควายตองต่องต้องและงองูแพแผ่แพ้แพ้แผ อ่า <laughs> นะคะเฉลยค่ะนักเรียนคำตอบที่ถูกต้องคือข้อขอไข่ค่ะถองถ่องท่องนักเรียนค่ะคำว่าถองเนี่ยพยัญชนะต้นอยู่ในอักษรสูงนะคะขอถอถุงคืออักษรสูงผันได้สามเสียงค่ะถองถ่องท่องนะคะส่วนข้อกอไก่เนี่ย คำว่ารางอ่ะนักเรียนรอเรือเป็นพยัญชนะต้นที่อยู่ในอักษรต่ำจะผันได้แค่สามเสียงเท่านั้นคือรางร่างแล้วก็ร้างนะคะก็คือสามคำแรกนะคะส่วนคำว่ารางที่มีไม้ตรีกับรางที่มีไม้จัตวานั้นผิดไม่มีในโลกใบนี้นะคะ ส่วนคอควายคำว่าตองนักเรียนค่ะคำว่าตองพยัญชนะต้นคือตัวตอเต่าอยู่ในอักษรกลางแต่ในโจทย์ให้มาแค่สามเสียงอักษรกลางต้องผันได้ห้าเสียงเพราะฉะนั้นข้อคอควายก็ผิดค่ะเราต้องผันเป็นตองตองต้องต้องตองนะคะส่วนข้ององูนะคะคำว่าแพอ่ะพอพานนะคะอยู่ในอักษรต่ำแต่ผันได้ห้าเสียงก็ผิดนะคะเพราะจริงๆแล้วพอพานผันได้แค่สามเสียงนะคะต้องเป็นคำว่าแพ แพ แพ้นะคะส่วนแพที่มีไม้ตรีกับแพที่มีไม้จัตวาผิดค่ะไม่มีในโลกค่ะต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะนักเรียนค่ะถามว่าคำใดที่ผันเสียงวรรณยุกต์แล้วมีคำที่เขียนเป็นรูปวรรณยุกต์เอกแต่ออกเสียงเป็นวรรณยุกต์โทกอไก่คำว่าถังขอไข่คำว่าฟอยคอควายคำว่าพุงและงองูคำว่าฉิวค่ะเฉลยข้อ คอควายค่ะนักเรียนค่ะคำว่าพุงนะคะพอพานเนี่ยนะคะอยู่ใน อักษรต่ำใช่ไหมคะนักเรียนค่ะอักษรต่ำเวลาผันเสียงนะคะวรรณยุกต์รูปเอกจะออกเสียงเป็นรูปโทและวรรณยุกต์รูปโทจะออกเสียงเป็นเสียงตรีนะคะคือพุงพุ่งแล้วก็พุงนะคะคำว่าพุ่งอ่ะนักเรียนค่ะพอพานสระอุไม้เอกงองูคำว่าพุ่งใช่เป็นรูปเอกก็จริงแต่ออกเสียงเป็นเสียงโทค่ะ ค่ะต่อไปข้อที่แปดนะคะ คำใดที่ผันเสียงวรรณยุกต์แล้วไม่มีคำที่เขียนเป็นรูปวรรณยุกต์เอกแต่ออกเสียงเป็นวรรณยุกต์โทกอไก่พลอยขอไข่คางคอควายยอมและงองูสารค่ะคิดออกไหมคะนักเรียนคะเฉลยตอบข้อ งองูค่ะคำว่าสารนะคะคำว่าสารพยัญชนะต้นเนี่ยนะคะ ของคำว่าสารเป็นอักษรสูงค่ะ อักษรสูงนะคะ เขียนไม้เอกก็ออกเสียงเป็นไม้เอก เขียนไม้โทก็ออกเสียงเป็นเสียงโทค่ะ นักเรียนค่ะ แต่ข้อกอไก่ขอไข่และคอควายนะคะ นักเรียนค่ะ เป็นคำที่ขึ้นต้นด้วยอักษรต่ำนะคะ เวลาที่เราผันเสียงของกอไก่ขอไข่และคอควายนะคะ รูปเอกจะออกเสียงเป็นเสียงโท และรูปโทจะออกเสียงเป็นเสียงตรีค่ะ นะคะ ต่อไปข้อที่เก้าค่ะ คำใดที่ผันเสียงวรรณยุกต์แล้ว มีคำที่เขียนเป็นรูปวรรณยุกต์โท แต่ออกเสียงเป็นวรรณยุกต์ตรี อ่ากอไก่ ฟอน ขอไข่ กราน คอควาย ปาน งองู ขายค่ะ คิดออกไหมคะ เฉลยตอบข้อกอไก่ค่ะ คำว่าฟอนนะคะ คำว่าฟอน ฟอฟัน เป็นพยัญชนะต้นที่อยู่ในหมวดของอักษรต่ำค่ะ อักษรต่ำนะคะ นักเรียนเวลาผันเสียงนะคะ วรรณยุกต์รูปเอกจะออกเป็นเสียงโท และวรรณยุกต์รูปโทจะออกเป็นเสียงตรี ในที่นี้คำว่าฟอนเราจะผันได้เป็นคำว่าฟอน ฟอน ฟอน คำว่าฟอนนะคะ ฟอฟัน ไม้เอก ออ่าง นอหนู เขียนรูปเอกแต่ออกเป็นเสียงโท ส่วนคำว่าฟอน ฟอฟัน ไม้โท ออ่าง นอหนู อ่านว่าฟอน เขียนรูปโทแต่ออกเสียงเป็นเสียงตรีค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สิบค่ะ คำใดที่ผันเสียงวรรณยุกต์แล้ว ไม่มีคำที่เขียนเป็นรูปวรรณยุกต์โท แต่ออกเสียงเป็นวรรณยุกต์ตรี กอไก่คำว่าทาน ขอไข่คำว่าสาร คอควายคำว่ายาน และงองูคำว่ามารค่ะ เฉลยนะคะ นักเรียนค่ะ ตอบข้อ ขอไข่ค่ะ คำว่าสารค่ะ นักเรียนค่ะ คำว่าสารเนี่ยคะ เวลาที่เราผันเสียงเราจะได้สามเสียงค่ะนักเรียน เพราะว่าสอเสือเป็นพยัญชนะต้นที่อยู่ในอักษรสูงนะคะ เราจะผันได้ว่าสาร สาร ซ่าน คำว่าสารนะคะ สอเสือไม่เอกสระอานอหนูเขียนรูปเอกก็ออกเสียงเป็นเสียงเอกนะคะ ส่วนซ่าน สอเสือไม่โทสระอานอหนูเขียนรูปโทและก็อ่านออกเสียงเป็นเสียงโทค่ะ ส่วนข้อกอไก่ ทาน คอควาย ยาน และงองู มาร พยัญชนะต้นของทั้งสามคำนี้คือทอทหาร ยอยักษ์ และมอม้า อยู่ในอักษรต่ำค่ะ นักเรียนอักษรต่ำนะคะ เขียนไม้เอกแต่ออกเสียงเป็นไม้โท และเขียนไม้โทแต่ออกเสียงเป็นไม้ตรีค่ะ เอาละค่ะ นักเรียนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ การผันเสียงวรรณยุกต์ยากไหมเอ่ย นักเรียนค่ะ คุณครูนี้อยากจะให้นักเรียนกลับไปที่บ้านนะคะ แล้วก็นักเรียนลองผันเสียงวรรณยุกต์คำที่อยู่รอบๆตัวเราดูค่ะ เช่นคำว่าไม้ ไม้ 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 อะไรอย่างนี้นะคะ คุณครูนี้เชื่อว่าถ้านักเรียนฝึกฝนบ่อยๆ นักเรียนก็จะผันเสียงวรรณยุกต์ได้อย่างอัตโนมัติเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของคุณครูนี้หมดแล้วก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ